สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Car Garage วันนี้เราจะพาไปชมยานพาหนะทางทหารสุดล้ำจากปี 2025 กับ BAE System Armored Multipurpose Vehicle หรือ AMPV ซึ่งถือเป็นยานเกราะอเนกประสงค์รุ่นล่าสุดที่ถูกพัฒนาขึ้นเพื่อใช้งานในกองทัพสหรัฐอเมริกา โดยมีการปรับปรุงครั้งใหญ่ทั้งในด้านประสิทธิภาพ การป้องกันและความสามารถในการรองรับภารกิจที่หลากหลายมากขึ้นเรียกได้ว่าเป็นยานยนต์หุ้มเกราะที่ไม่ได้มีดีแค่รูปลักษณ์ แต่ยังตอบโจทย์การใช้งานจริงในสมรภูมิได้อย่างยอดเยี่ยม AMPV รุ่นปี 2025 ได้รับการออกแบบให้สามารถรองรับบทบาททางยุทธวิธีหลากหลาย ตั้งแต่การลำเลียงกำลังพลการช่วยเหลือพยาบาลในสนามรบไปจนถึงการบัญชาการควบคุมยุทธวิธี มันใช้โครงสร้างพื้นฐานที่พัฒนามาจากแชสซีของ Bradley Fighting Vehicle ทำให้มีความแข็งแรงทนทานต่อแรงระเบิดจากทุ่นระเบิดและอาวุธเบาได้เป็นอย่างดี ทั้งยังสามารถปรับแต่งได้ตามภารกิจเฉพาะทาง เช่นการติดตั้งระบบสื่อสารขั้นสูงหรือการติดอุปกรณ์ตรวจจับภัยคุกคามทางเคมีและชีวภาพ ในเรื่องของขุมพลัง AMPV มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลแบบ 6 สูบขนาด 600 แรงม้าพร้อมระบบเกียร์อัตโนมัติที่ทำงานอย่างนุ่มนวลแต่ทรงพลัง ให้ความเร็วสูงสุดประมาณ 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนถนนเรียบและสามารถเคลื่อนที่ในพื้นที่สมบุกสมบันได้อย่างคล่องแคล่ว ระบบกันกระเทือนและช่วงล่างได้รับการปรับจูนมาอย่างดีเพื่อให้รองรับน้ำหนักอุปกรณ์และชุดเกราะเสริมที่อาจติดตั้งเพิ่มเติมได้ในอนาคต หนึ่งในจุดเด่นของ AMPV รุ่นใหม่นี้คือความสามารถในการบรรทุกผู้โดยสารหรือกำลังพลได้ถึง 12 คนรวมคนขับพร้อมพื้นที่จัดเก็บยุทโธปกรณ์และเครื่องมือทางการแพทย์ในกรณีที่ใช้งานเป็นรถพยาบาล สนามภายในถูกออกแบบให้สามารถเคลื่อนย้ายผู้บาดเจ็บได้อย่างรวดเร็ว รวมถึงมีระบบปรับอากาศและระบบควบคุมภายในที่ช่วยลดความเครียดของผู้ปฏิบัติงานในภารกิจระยะยาว ระบบอิเล็กทรอนิกส์และการสื่อสารใน AMPV ได้รับการติดตั้งแบบครบครันมีทั้งระบบวิทยุความถี่หลายช่อง การเข้ารหัสข้อมูลและการควบคุมแบบดิจิทัลซึ่งช่วยให้สามารถประสานงานกับหน่วยรบอื่นๆได้อย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากนี้ยังสามารถติดตั้งระบบป้องกันตัวอัตโนมัติ เช่นระบบยิงควันหลอกและเซ็นเซอร์ตรวจจับการโจมตีจากอาวุธนำวิถี ความปลอดภัยเป็นอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญที่ AMPV 2025 ให้ความสำคัญโครงสร้างตัวถังได้รับการเสริมเกราะชนิดพิเศษที่สามารถต้านทานแรงระเบิดจากระเบิดแสวงเครื่อง IED และกระสุนทะลุเกราะได้ดียิ่งขึ้น ในขณะที่ยังคงรักษาน้ำหนักไม่ให้เกินมาตรฐานการขนส่งและการเคลื่อนย้ายโดยเครื่องบินลำเลียงของกองทัพ นอกจากเรื่องสมรรถนะแล้ว BAE System ยังออกแบบให้ AMPV มีความยืดหยุ่นในการบำรุงรักษา ด้วยระบบ modular ที่สามารถถอดเปลี่ยนชิ้นส่วนหลักๆ ได้อย่างรวดเร็วในสนามรบช่วยให้หน่วยซ่อมบำรุงสามารถแก้ไขปัญหาได้ทันทีโดยไม่ต้องพึ่งการขนย้ายกลับไปยังฐานทัพหลัก นี่จึงเป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่ AMPV ได้รับการยอมรับว่าเป็นหนึ่งในยานเกราะที่พร้อมรบที่สุดในยุคปัจจุบัน โดยสรุปแล้ว AMPV ปี 2025 จาก BAE System คือยานพาหนะทางการทหารที่พัฒนาขึ้นจากประสบการณ์ในสนามรบจริง มีทั้งความปลอดภัย ความคล่องตัว และความอเนกประสงค์ที่ตอบโจทย์ทุกภารกิจของกองทัพสมัยใหม่ ถือเป็นอีกหนึ่งก้าวสำคัญของวงการยานยนต์ทางทหาร และแน่นอนว่าใครที่สนใจเทคโนโลยียานพาหนะสุดล้ำแบบนี้ ห้ามพลาดเด็ดขาดครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Car Garage เพื่อไม่ให้พลาดทุกการอัปเดตยานยนต์ล้ำยุคในอนาคตครับ ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า